อ่าสวัสดีครับ พี่น้อง ชาวโลกทุกคนนะครับผม วันนี้ผม ว่าง จากงานนะครับ จะมาให้ชมพระที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ <coughs> มีพระเหรียญนะครับ มีพระเหรียญพระเนื้อผงนะครับผม และมี พระรูปหล่อ นะครับของหลวงพ่อเงินก็มีนะครับผม พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม แล้วก็ ของหลวงพ่อเดิมนะครับผม นะ พี่น้อง ชาวโลกนะครับผมที่สนใจ พระเหรียญพระผงนะครับผม นะครับ พระเหรียญพระผงของผมนะครับผม นะครับ มีทั้งตะกรุดด้วยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ เข้ามาชมวิดีโอผมนะครับใต้คลิป ที่ทำไว้นะครับผม พระปิดตานะครับ สมเด็จนะครับผมเป็นพระรุ่นใหม่ นะครับ สนใจองค์ไหนก็ทักทายกันมาได้ครับผม เรามีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำด้วยนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ให้ชมกันนะครับ มีจตุคามด้วยนะครับให้ดูจตุคามกัน จตุคามนะครับ รุ่นเก่านะครับผม อันนี้ใครอยากได้จตุคามก็นะ ผมส่งให้เลยครับเก้าสิบเก้าบาทครับผม นะ จตุคามเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม นะ อ่ามีหลายองค์นะครับ จตุคามนะครับผม นะครับ จตุคาม นะครับ มีหลายองค์มากนะครับจตุคาม เก้าสิบเก้าบาท ส่งฟรีนะครับ จตุคามเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะครับผม นะ สนใจก็ เข้าไปที่ ลิงก์ด้านล่างครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม นะ องค์จตุคามสวยนะครับผมถึงเก่าแต่สวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่เราศรัทธา นะครับอยู่ที่จิตใจเรา นะครับ อ่าผมจะให้ดูเหรียญต่างๆนะครับผม ผมจะให้ดูเหรียญต่างๆที่ผมเก็บสะสมมานะครับผม อ่านี่หลวงพ่อคำบุนะครับผม ครับ พระเมืองอุบลนะครับองค์นี้เหรียญเหรียญรุ่นนี้นะครับผม นะ นี่เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อคูณ นะครับ ท่านใดที่เข้ามา ในช่องของเราฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับผม นะ นี่หลวงพ่อโตนะครับผม หลวงพ่อโตวัดระฆังนะครับหลวงพ่อโตนะครับ พุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับผมหลวงพ่อโตนะครับผมพอพอดีผมยังไม่ได้แกะออกจากกรอบนะครับ อ่าดู องค์นี้นะครับ เนื้อทองคำนะครับ ผสมเนื้อทองแดงเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ สวยมาก ท่านใดสนใจก็ เข้ามาที่ลิงก์นะครับ โทรมาถามหรือก็ไปที่ Facebook ผมก็ได้ครับผม นะ เรามีพระให้ชมกันที่สวยนะครับผม หลวงพ่อเดิมครับ หลวงพ่อเดิมรูปหล่อท่านนะครับฐานสี่เหลี่ยม ฐานสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ใต้ฐานจะกลวงนะครับผม จะกลวง นะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แต่ผมไม่ทราบรุ่นนะครับผมนะ สนใจก็ แอดไลน์มานะครับผมเดี๋ยวผมส่งไปที่ท้ายลิงก์ครับผม นะ เราก็จะมีเหรียญของท่านด้วยหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่านี่เหรียญของท่านนะครับ สองสี่แปดสองเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับผม สองสี่แปดสองนะครับ อ่าครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับผม ผมมีอยู่สองเหรียญนะครับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อโสธรสองหน้าครับ สนใจก็ ทักไลน์มานะครับผมเดี๋ยวผมส่งลิงก์ข้างล่าง นะครับ นะครับสนใจก็ทักกันมานะครับผม อ่าเราให้ชมกัน หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ เนื้อทองเหลืองนะครับผม อ่าดูกันนะครับเนื้อทองเหลือง รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ท่านใดที่เข้ามาก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผม นะครับ โอเค นี่ก็รูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับผม หลวงพ่อทวดนะครับผม ออกวัดช้างให้ แต่ผมก็ยังไม่ทราบรุ่นว่า บล็อกไหนนะครับ ออกปีไหนนะครับผม ฐานเต็มนะครับผม อ่าก็จะมีพระ เหรียญอีกองค์นะครับ อันนี้เหรียญเนื้อเงินครับ หลวงพ่อชาครับ รุ่นแรกนะครับหลวงพ่อชารุ่นแรกครับ หลวงพ่อชารุ่นแรกครับผม สวยๆครับ <coughs> นี่ก็พระองค์นะครับผม มีพระปิดตานะครับ อ่ามีบอกชื่อออกวัดอยู่นะครับแต่ผมมองไม่เห็นนะครับผม หลวงพ่อเงินนะครับผม พระปิดตา มีสำมีหลวงพ่อเอ้ยมีสมเด็จด้วยนะครับผม มีสมเด็จด้วยนะครับ สมเด็จนะครับ อันนี้ก็สมเด็จอีกองค์หนึ่งอันนี้แตกลายงานนะครับผมสวยๆนะ อ่าอันนี้ครับ โอเคครับผมท่านใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับผมครับสวัสดีครับผม